เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ D.sun วันนี้ผมก็ มา หานะครับทำคลิปนะครับ วิธีหาชุดต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็ หาเท่าที่มีนะครับ ก็คือ ตอนแรกผมจะมาฟาร์มไอตัวพวกนี้นะครับทำชุด เอาชุดมันจะมีชุดสีฟ้ามาติดมาด้วยนะครับ คือไอตัวนี้แหละ ต่อไปนะครับ เราไปดูชุด ที่2กัน ต่อไปเป็นชุดคิตตันนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ก็คือจะ drop จากบอสตัวนี้นะครับ จะได้จากการ เบรกบอสนะครับ หาปาร์ตี้ดีๆนะครับ สายเบรกสัก3ตัวนะครับ วิ่งคนละทางนะครับ ก็เบรกแตก ใช้เกมด้วยนะครับ ช่วยในการให้ drop ดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ ส่วนใครที่อยากได้หินนะครับ ไม่ต้องเบรกก็เล่นเน้นค่าเร็วไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะ drop กับ ตัวหมาตัวนี้นะครับ หมาไซกลางนี่นะครับ ก็ ถือว่า ไล่ตามลำดับชุดไปนะครับ ต่อไปก็ไปดูชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดนี้นะครับ ก็ drop จากบอสนะครับ drop จากบอสตัวนี้ก็อาศัยการทำชิ้นส่วนของบอสแตกนะครับ ด้วยการเบรกบอสนะครับ ก็ มีทั้งดาบนะครับ Attack Speed บวก 500 แล้วก็มี หมวกให้ด้วยนะครับ มี ชุดส่วนของของมันนั้นก็เก็บไว้นะครับ เอาไว้ทำชุดได้นะครับ ทำชุด ทำดาบ ทำผ้าคลุมนะครับ ก็ถือว่าของตัวนี้มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ทำได้หลายอย่างเลยทีเดียว ต่อมานะครับก็วิ่งมาที่ นี่นะครับ ที่นี่ก็จะมี ชุด อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือชุดที่ผมใส่อยู่นะครับ ไปดูหน้าตาบอสกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือบอส ตัวที่ ในเนื้อเรื่องนะครับ ให้ที่สอนมาเอาชุดนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะ drop ธนูนะครับ drop ธนู drop ชุด Attack Speed บวก 200 เลยทีเดียวนะครับ ส่วนของของมันนั้นก็เก็บไปสร้างชุดได้อีกนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ ตัวนี้ ช่วงแรกๆ ต่อไปก็เป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ drop จากบอสตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ต้องเล่นเนื้อเรื่องให้ถึงนะครับ แล้วก็มีเลเวล 60 นะครับ ไปรับ quest แบบคลิปที่ผมเคยทำนะครับ ใครอยากรู้ว่า มาได้ตอนไหน ก็ไปดูคลิปได้นะครับ ต่อไปก็เป็นชุดนี้นะครับ ก็ drop จาก ที่นี่เลยนะครับ ไปดูหน้าตาบอสกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะ drop หมัดดาบมือเดียวนะครับ แล้วก็ชุดนะครับ จะมีสีเทากับสีขาวติดมาด้วยนะครับ ชุดนี้ก็ เส้นทางอาจจะงงหน่อยนะครับ ก็วิ่งวิ่งดูก็จะเจอ ส่วนบอสตัวนี้ก็เลเวลไม่มาก เลเวล 42 นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ไปดูชุดต่อไปนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นชุดนี้นะครับ จะ drop ที่ map นี้นะครับ ก็อันนี้ผมไปทำชุดหนักมานะครับ บอสหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ drop หน้าไม้ drop หมวกนะครับ drop ชุด มีสีเขียวติดมาด้วยนะครับ สีเขียวกับสีขาว ไปดูต่อเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันดีกว่า ต่อไปก็เป็นบอสตัวนี้นะครับ ก็จะ drop ชุด นี้นะครับ กับ ดาบนะครับ อาวุธดาบใหญ่ แล้วก็ เป็นหมัดนะครับธาตุไฟ ของตัวนี้เก็บไว้นะครับทำได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ก็ อันนี้ผมก็ไปทำชุดเบากับทำสีมานะครับ มันก็เลยดู เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปไปดูชุดต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวพวกนี้นะครับต้องขออภัยด้วยที่ข้ามไปนะครับ แล้วก็ ชุดที่ได้จะเป็นของสายเวทนะครับ แล้วก็ ตัวอย่างไม่มีนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดู อีกชุดหนึ่งนะครับ เอาละครับ ต่อมาก็เป็นชุดนี้นะครับ ก็จะ drop ที่ Land of Chaos นะครับ ก็หน้าตาบอสก็คือมังกรเขียวตัวนี้นะครับ ก็จะ drop เป็นลูกธนูนะครับ แล้วก็เป็นชุด อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า drop ธนูหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ มันจะมี Rainbow Stone นะครับ ให้เก็บไว้ด้วยนะครับ ตัวของตัวนี้นะครับ แพงมากนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมขอทำคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเป็น part ที่ 2 ออกมานะครับ ตอนนี้ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ